สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE IT Channel นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมี วิธีมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเปิดอ่านแชท Messenger นะครับ แบบไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเรานะครับได้ทำการอ่านข้อความนั้นไปแล้วนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดไปยังในส่วนของแชทนะครับที่เราจะต้องการใช้นะครับ โดยที่ผมจะมีเป็น 2 แชทนะครับ โดยแชทอันนี้นะครับ ผมจะเป็นการส่งให้เพื่อนนะครับ โดยที่ผมจะเป็นส่งข้อความนี้ไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะเป็นตามรายละเอียดตามรูปกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปอีกแชทหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของแชทที่ผมได้ส่งมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมา <coughs> แสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็อย่าเพิ่งกดเข้าไปอ่านกันนะครับ โดยในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการ เลื่อนแท็บในส่วนของWindows ลงมากันนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งสำหรับAndroid กันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนลงมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการปิดในส่วนของ Wi-Fi และขั้นตอนถัดไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็ให้ทำการปิดเน็ตมือถือนะครับ โดยขั้นตอนนี้ก็ให้ทำการปิด 2 อย่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Wi-Fi กับในส่วนของการปิดเน็ตมือถือกันนะครับ เมื่อเราทำการปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการอ่านข้อความนะครับที่เราได้รับมาจากเพื่อนนะครับ ให้เรียบร้อยกันนะครับ เมื่อเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปเราก็เข้าไปยังหน้าแชทรวมของเรากันนะครับ ก็จะหน้าประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามายังในหน้าของแชทรวมแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ข้อความนะครับ ที่เรา ต้องการค้างไว้กันนะครับ เมื่อเราคลิกข้อความ ที่ต้องการค้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียน ว่าทำเครื่องหมายเป็นยังไม่ได้อ่านกันได้เลยครับ ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของแชทกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในข้อความแชทนะครับ ก็จะเป็นเหมือนว่าเรายังไม่ได้ทำการคลิก ข้อความเข้าไปอ่านกันนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ เปิดในส่วนของเน็ตหรือเปิด Wi-Fi ของเรา และใช้งานกันได้ตามปกติกันได้เลยครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเปิดอ่านแชทนะครับ โดยที่ไม่ให้เพื่อนรู้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ